ในหมู่บ้านเล็กๆ มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าลุงมั่น ลุงมั่นแกเป็นคนขยัน แต่มีนิสัยอย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้กันดี นั่นคือเขาหลงใหลในการซื้อลอตเตอรี่ ทุกๆวันที่1และวันที่16ของเดือน ลุงมั่นจะนำเงินที่หามาได้ไปซื้อหวย หวังว่าสักวันโชคจะเข้าข้าง ถ้าข้าถูกหวย ข้าจะได้สบายสักที ลุงมั่นมักพูดกับตัวเองเสมอ วันหนึ่ง ลุงมั่นเดินไปหาหมอดูเจ้าประจำเพื่อขอเลข หมอดูยิ้มและบอกว่า โชคลาภที่แท้จริงของเจ้า รออยู่ที่สวนหลังบ้าน ลองกลับไปดูสิ ลุงมั่นได้ยินจึงตื่นเต้น และเขาก็รีบกลับมาที่บ้าน ขุดดินทุกตารางนิ้วของสวนหลังบ้าน หวังว่าจะพบเจอสมบัติที่หมอดูได้พูดถึง แต่ทว่าสุดท้ายเขากลับไม่พบอะไรเลย เหนื่อยและผิดหวัง ลุงมั่นนั่งมองสวนตัวเองที่ตอนนี้กลายเป็นดินร่วนซุย แล้วก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา เขาตัดสินใจปลูกผัก แทนที่จะปล่อยดินนั้นทิ้งไว้เปล่าๆ ไม่นานนัก ผักที่ปลูกก็งอกงาม ผู้คนในหมู่บ้านก็ต่างพากันมาซื้อผักของลุงมั่น เพราะสดใหม่และปลอดสารเคมี จากที่เคยเอาเงินไปซื้อหวยทุกงวด ลุงมั่นกลับมีรายได้จากการขายผักแทน วันหนึ่ง ลุงมั่นหัวเราะกับตัวเองและพูดว่า นี่สินะ โชคลาภที่แท้จริง เขาไม่ต้องรอลุ้นเลข ไม่ต้องเสี่ยงโชค แต่กลับมีชีวิตที่มั่นคงจากการที่ลงมือทำเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โชคลาภที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค แต่มาจากความขยันและลงมือทำด้วยตนเอง